สวัสดีครับผมตะหนุ่มโซลาร์เซลล์ครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ เดี๋ยวมารีวิวสักหน่อยนะครับกับตัว LuxPower นะครับ Hybrid On Off Grid นะครับที่อยู่ด้านหลังผมนะเป็น หก กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับได้ประจำการอยู่ที่บ้านของผมมาประมาณ สี่ เดือนแล้วนะครับผมเนาะ ถ้าถามว่าติดปัญหาอะไรไหมมันขึ้นโค้ดอะไรไหมนะครับทำงานได้ ดีไหมทำงานได้ราบเรียบไหมนะครับ จุกจิกไหมนะครับเนาะ ผมบอกได้เลยนะครับว่า เอ่อตั้งแต่ผมได้มานะสี่เดือน จะเข้าเดือนที่ห้าแล้วนะครับ เดือนนี้นะ ยังไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ยังไม่มีปัญหาใดๆ แล้วผมก็ไม่ได้เคยปิดมันด้วยนะครับ ผมใช้ เปิดทิ้งไว้อย่างนี้นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเนาะ ตั้งแต่ได้มาตั้งแต่ติดตั้งมานะครับ ปัญหาจุกจิกไม่มีนะครับผมเนาะ แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ มันพัดลมมันจะดังนะครับ เวลาโหลดทำงานหนักๆนะพัดลมมันจะทำงานสามตัวนะครับผมเนาะอย่าง วันนี้นะครับผมใช้โหลดที่เป็นเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็ตู้เย็นนะครับ แล้วก็พัดลมนะครับ วันนี้อ่ะ อ่าเดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับว่าตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อ LuxPower นะครับผมเนาะติดตั้งมา สี่ เดือนจะเข้าเดือนที่ห้านะครับ ปัญหายังไม่มีนะครับยังไม่มีเลยนะครับ นอกจากว่าเป็นเรื่องของพัดลมนะพัดลมจะดังนะครับ แล้วก็ตัว ฟิลเตอร์นะครับ มันจะมีฟิลเตอร์กรองฝุ่นตรงนี้นะครับ เราต้องหมั่นทำความสะอาดนิดนึงนะครับ หรือไม่ก็ถอดฟิลเตอร์ออกนะครับ ถอดฟิลเตอร์ออกแล้วก็หาตัวกรองมา กรองที่มันเป็นบางๆหน่อยนะ เพราะว่ามันอาจจะละเอียดไปนะครับเนาะ นี่นะครับผมยังไม่ได้ล้างเลยนะ นี่นะครับสอง สามแล้วก็สี่ส่วนนะครับ นี่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหม ผมยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ผมเนาะ ตั้งแต่ได้มานะครับ ล้างแค่ครั้งเดียวเองนะ ข้อดีของฟิลเตอร์คือมันป้องกันฝุ่นนะครับ ฝุ่นที่จะเอ่อ flow เข้าไปนะครับ flow เข้าไป ตัวในเครื่องนะ นะครับพัดลมก็มีอยู่สามตัวนะครับ อันนี้คือด้านล่างนะ มี Wi-Fi แถมให้ด้วยนะครับ ตัวนี้น่าจะกำลัง reset อยู่นะครับ ตัวนี้นะอ่านี่นะครับ มีพอร์ต นะครับนี่มีพอร์ตครบนะครบนะนะครับครบเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้งานนะ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ผม เอ่อมันไม่ได้สื่อสารกับแบตเตอรี่นะ มันเป็นพอร์ต แคน นะครับกับ อาร์ เอส สี่แปดห้า นะนะครับ ในอนาคตนะครับ สามารถเพิ่มได้นะ ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่เราสามารถ สื่อสารกับตัวอินเวอร์เตอร์ได้นะครับ ของผมก็ใช้เหมือนเดิมนะ ตัวแพ็คโก้นะครับสองโมดูลนะ ต่อขนานกันนะครับผมเนาะ ตัวนี้ สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์นะ ขนานกันก็ได้ สี่สิบแปด โวลต์ สองร้อย แอมป์นะครับ นี่นะครับ ขนานผ่านตัว busbar นะครับผมเนาะ นี่นะครับเนาะอ่ ตอนนี้คือเปิดโหลด ที่เป็นเครื่องซักผ้านะเครื่องซักผ้าตู้เย็นแล้วก็พัดลม นะครับนี่นะฮะ วันนี้แดดไม่ค่อยดีนะครับฝนตกนะก็ มีแดดออกมานิดนึงนะฮะ วันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้านะครับก็ได้อยู่นะครับสามร้อยยี่สิบสองโวลต์นะ นี่นะครับมันจะต่อได้สอง string นะตัวนี้นะครับผมเนาะ นี่นะครับ พี วี มาจากแผงนะครับ ของผมต่อแปดแผงนะอนุกรมนะครับแผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ เป็นแผงมือสองนะครับอนุกรมนะครับผมเนาะก็จะได้ประมาณนี้แรงดันนะครับ นี่นะครับเนาะตอนนี้กำลังชาร์จลงแบตอยู่นะครับ สามารถกดดูได้นะ นี่นะครับมันก็จะเปลี่ยนนะนี่ นะครับตอนนี้คือกำลังชาร์จลงอยู่นะเพราะว่าแบตมันสวิงขึ้นขึ้นสวิงลงเนี่ยมันไม่นิ่งเพราะว่าโหลดมันทำงานนะฮะ นี่นะครับ เครื่องซักผ้านะ มันค่อนข้างที่จะกระชากนะครับเพราะมันเป็นมอเตอร์นะนี่กินอยู่ หนึ่งจุดหก นะ นี่นะครับ ลดลงมาก็เหลือ ศูนย์จุดหก นะครับพอมอเตอร์มันทำงานก็ หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งจุดหก แอมป์นะนี่อันนี้คือผ่านตู้คอน sumer นะครับผมเนาะ อ่าแล้วก็ผมมีตัวนี้ด้วยนะตัว เอ ที เอส นะครับตัวนี้นะ หมดปัญหาเลยนะครับตั้งแต่ติดตั้งมานะตัว เอ ที เอส ตัวนี้ work นะครับ ราคาถูกด้วยใช้ดีด้วยนะครับตัวนี้ ไม่กังวลอีกเลยนะครับสับนิ่มนวลด้วยนะครับ อ่าสับแบบแบบเทพๆอ่ะ เสียงก็แตบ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 แค่นั้นนะครับเนาะตัวนี้แนะนำเลยนะครับตัวนี้นะนี่ เจ คิว เอ็กซ์ หกสอง เอฟ นะครับขีด สอง แซด นะครับนี่เป็นคอยนะ คอย เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผมนี่นะ ต่อมาจากอินเวอร์เตอร์นะครับออกมาจากอินเวอร์เตอร์เข้านี่นะครับผมเนาะ อินเวอร์เตอร์ผมก็จะเข้านี่นะ เอ่ออินเวอร์เตอร์นะครับ นี่นะฮะแล้วก็ออกนี่นะครับผม อ่านะครับ ประมาณนี้นะครับผมอ่าถ้าใครยังต่อไม่เป็นก็ย้อนกลับไปดูคลิปผมได้นะแต่ต้องใช้ไฟเลี้ยงคอยด้วยนะนะครับโยงจากขนานจากตัวนี้นะครับ ไปหาคอยด้วยนะครับผมเนาะเวลาซื้อก็สังเกตให้ดีนะครับว่ามันจะมีคอยที่ใช้เลี้ยงไฟเลี้ยงคอยเนี่ยที่เป็น ดี ซี นะครับ ถ้าเป็น ดี ซี ท่านต้องหาตัวแปลงอีกนะครับยุ่งยากอีกนะ นะครับทางที่ดีนะครับควรจะเป็นเลี้ยงตัวคอยควรจะเป็นไฟ เอ ซี นะสามารถขนานไปได้เลยนะครับเนาะ อ่ะตอนนี้เครื่องซักผ้าก็หยุดทำงานแล้วนะครับนี่กำลังทำการชาร์จนะครับชาร์จลง ชาร์จลงแบตเตอรี่ของผมสองลูกอยู่นะ ส่วนอย่างอื่นนะครับผมก็ไม่ได้ตั้งอะไรมากมายนะก็ตั้งแค่ standard แล้วก็ตั้งต่ำตัดนะครับผมเนาะตัวนี้ผมจะตั้งเอ่อต่ำตัดอยู่ที่ห้าสิบไอสี่สิบแปดจุดสี่โวลต์นะครับ เนาะมันก็จะตัดนะครับ แบตเตอรี่มันก็จะเหลือแค่สองขีดนะ มันก็จะเหลือแค่สองขีดนะครับเนาะ อ่าลูกลูกล่างนี่เต็มแล้วนะครับ ลูกล่างเต็มแล้วนะเหลือลูกบนนะครับนี่ นะครับเพราะว่าตั้ง สี่สิบแปดจุดสี่จุดห้า นะครับผมตั้งนะ เอ่อแต่ถ้าแรงดันมันเพิ่มขึ้นมาประมาณห้าสิบโวลต์นะครับ มันก็จะ เอ่อตัดมาใช้ตัวแบตเตอรี่นะ นะครับผมเนาะ นี่นะครับถ้าเกิดว่ามันต่ำนะมันต่ำอินเวอร์เตอร์ ถ้ามันต่ำ แรงดันมันต่ำกว่า สี่สิบแปดจุดสี่ โวลต์นะครับตัวนี้มันก็จะตัดอินเวอร์เตอร์มันจะตัดนะ นะครับตัวนี้มันก็สวิตช์มันก็จะสลับไปเป็นไฟ พี อี เอ นะนี่นะครับอ่ะสมมุติว่าสมมุตินะ สมมุติว่าอินเวอร์เตอร์มันตัดนะครับมันต่ำตัดนะอ่ะนี่นะครับไฟมันจากอินเวอร์เตอร์นะ โดยผมผ่านตัวเบรกเกอร์ตัวนี้นะอ่ะ สังเกตดีๆนะครับอ่ะตัด เห็นไหม นี่นะครับมันก็จะลงไปที่ พี อี เอ นะครับมันก็ใช้ไฟของการไฟฟ้าอยู่ตอนนี้นะ อ่าถ้าสมมติว่าอินเวอร์เตอร์ แรงดันมันมาที่ห้าสิบกว่าโวลต์นะตั้งไว้ห้าสิบ ห้าสิบโวลต์นะ อ่าไฟมาปุ๊บ เห็นไหม มันก็มาใช้ตัวไฟหลักที่เป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะครับไฟจากอินเวอร์เตอร์นะ นี่นะครับหลักการมันง่ายๆนะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับผม ผมก็มีอยู่แค่นี้นะระบบผมไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ ก็ห้าสี่เดือนห้าเดือนนะครับ ปัญหาจุกจิกไม่มีนะครับไม่มีเลยนะสำหรับ Lux Power นะครับเนาะ ผมซื้อมาในราคา หมื่นแปดพัน นะตัวนี้นะครับ เนาะ หมื่นแปดพัน นะครับกับตัวซันดีซันดีนี่คือผมบอกได้เลยนะครับหมาไม่แดกนะครับ ผมก็ยังเก็บไว้ในกล่องนะครับขึ้นโค้ดศูนย์หนึ่งนะครับ แต่พอต่อตัวนี้ปุ๊บ ไม่เคยขึ้นโค้ดอะไรเลยนะครับ ทาง ซันดีเขาบอกว่าเป็นที่แผงแผงโซลาร์เซลล์ผมนะครับมันก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับผมก็เลยตัดสินใจซื้อตัว Lux Power มาเลยนะ อ่าโอเคนะครับใครที่ยังถามหาอยู่นะครับว่า อินเวอร์เตอร์ผมยังทำงานได้ดีไหมข้อดีข้อเสียมันมีอะไรบ้างนะครับของ Lux Power นะ มันก็ยังหาข้อเสียมันยังมีเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ อ่าแต่พอรับได้นะครับผมรับได้นะอย่างอื่นผมไม่ซีเรียสนะครับ อ่ะขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับ